คือเพื่อนๆวันนี้นะคะครั้งนี้ ก็ มีโจรยกเค้านะคะในงานก่อสร้าง ยกเค้าอิมหมดเลยนะคะเดี๋ยวอิมจะไปดูพาเพื่อนๆไปดูข้างในว่าเขาได้ขโมยอะไรไปบ้างนะคะซึ่งขโมยของเยอะมากแล้ว นั่นแหละ ก็ โจรได้เข้ามาในบ้านยกเค้าหมดเลยนะคะอุปกรณ์ก่อสร้างแล้วก็ข้าวของของอิม นะแล้วก็ขโมยสายไฟด้วยความชั่วของพวกเขาก็คือว่า เขาเจาะตัดเอาสายไฟอิมไปหมดเลยนะคะตรงจุดที่เกิดขึ้นในบ้านทุกๆจุด ก็ เนี่ยค่ะไฟ ทุกอย่างโดนตัดหมดเลยนะคะเพื่อขโมยสายไฟในบ้านทั้งหมดของอิมแล้วก็เจาะบ้านอิมหมดทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องอาบน้ำร้อนของอิมนะคะที่อิมรักมากๆเลย มันก็เอาไปหมดเลย มันเอาไปหมดเลยเอาของไปหมดเลยเหลือแค่กล่องนะคะของสตีเบลซึ่งอิมรักมากเลย อิมชอบยี่ห้อนี้มากแล้วก็มันก็ขโมยไปหมดเลยเครื่องทำน้ำร้อน มันเจาะ เอาไปหมดเลยเพื่อนดูสิ เหมือนที่อิมฝันทีนี้อิมก็เลยไปถามเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเขาน่ารักมากเลยเขาก็เลยเอากล้องวงจรปิดซิมอะค่ะซิมกล้องวงจรปิดมาให้อิมนะคะแล้วก็ได้พูดคุยกันเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นโจรมาที่บ้านอิมแต่เขานึกว่าเป็นผู้รับเหมา ก็เลยได้คุยถึงรูปลักษณะแล้วก็รถที่เขาเอามาขโมยของเนี่ยค่ะ มัน ตรงกับความฝันอิมซึ่งอิมก็ได้เล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนบ้านฟังว่าเนี่ยมีคนลักษณะอย่างนี้รูปลักษณะอย่างนี้มากันกี่คนเอารถอะไรมาเพื่อนบ้านบอกว่าใช่เลยครับคุณอิมผมเห็นเขามาแล้วแต่ผมคิดว่า เป็นผู้รับเหมา ซึ่งสิ่งที่อิมพูดไปเป็นลักษณะแบบเดียวทุกอย่างมากันกี่คนมีใครบ้างผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรยังไงอิมก็เลยเล่าเหตุการณ์ในความฝันให้เพื่อนบ้านฟังเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเป็นเหมือนที่คุณอิมพูดทุกอย่างเลยก็ขอบคุณเพื่อนบ้านมากๆเลยที่เอาซิมการ์ดของกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านนะคะที่เขาถ่ายตลอดเวลา แล้ว อิมเลยอยากจะบอกว่า สิ่งที่ทำกับอิมเนี่ยค่ะ อย่าไปทำกับคนอื่นนะเพราะว่า เขาหาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเนาะแล้วก็มันเป็นเงินที่สุจริตที่เราหาเงินมาด้วยที่เราอยากจะสร้างบ้านแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้แต่อิมอยากจะบอกฝากบอกโจรว่า หยุดเถอะมันเป็นบาปจริงๆนะคะ หยุดอย่าไปทำอย่างนี้กับคนอื่นอีกเลยอย่าไปทำแบบนี้กับผู้อื่นอีกเลยหยุดตั้งแต่ตอนนี้ถามว่าอิมรู้แล้วไหมว่าโจรเป็นใคร อิมรู้แล้วว่าเขาคือใคร แต่อย่าทำแบบนี้กับคนอื่นมันจะเดือดร้อนแล้วมันเป็นกรรมมันเป็นบาปจริงๆและเรื่องอย่างนี้มันผิดกฎหมายคุณทำผิดกฎหมายนะที่คุณทำอยู่อ่ะหยุดที่จะคิดเป็นโจรหยุดที่จะคิดไปทำแบบนี้กับผู้อื่นน่ะ คือถ้าอิมไม่เข้ามาอิมก็ไม่รู้ว่าโจรได้ยกเค้าอิมคืออิมชะล่าใจของอิมเองอะค่ะแล้วเดี๋ยวว่าจะไปแจ้งความแล้วก็ขอบคุณเพื่อนบ้านขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆที่ได้มาเข้าฝันอิมแต่อิมมาช้าเกินไปแล้วก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับอิม อิมจะทำคลิปวิดีโอเป็น YouTube นะคะเพื่อนๆซึ่ง YouTube เนี่ยอิมไม่ได้ต้องการยอดไลค์แต่อยากให้เพื่อนๆดูเป็นอุทาหรณ์และการสร้างบ้านเป็นอะไรยังไงต่อไปต่อไปนี้อิมจะเข้ามาดูงานทุกๆวัน และก็จะคุมงานเองตลอดเหตุการณ์นี้อิมเสียหายไป7หลัก ซึ่งจุกมากแล้วก็เสียใจมากๆแล้วก็ไม่คิดว่าโจรจะเข้ามาขโมย ยกเค้าบ้านอิมแบบนี้เพราะอิมคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเดี๋ยวต่อไปนี้อิมก็จะติดกล้องวงจรปิดในบ้านแล้วก็จะเข้าดูบ้านสม่ำเสมอแล้วก็จะเข้าคุมงานเองสม่ำเสมออิมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับเพื่อนๆเพราะช่วงนี้อิมคิดว่าโจรคงต้องเยอะมากแน่นอนในช่วงนี้อ่ะแล้วก็อิมจะทำคลิปเกี่ยวกับการสร้างบ้าน ก็